ที่รายละเอียดในประเด็น เอส เอ็ม เอส ที่ชวนคุณผู้ชมคุยนะครับเพราะวันนี้อย่างที่บอกไปชาวสองล้อเขานัดรวมพลโต้คำสั่งของกองบัญชาการตำรวจนครบาลในการที่ห้ามรถจักรยานยนต์วิ่งขึ้น
ค่ะ
สามสิบเก้า สะพาน แล้วก็ หก อุโมงค์ลอดทางแยกของกรุงเทพมหานครในฝากฝั่งของทางตำรวจนครบาลเองก็พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนคำสั่งนี้นะครับขณะเดียวกันกลุ่มผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ก็รวมตัวกันวันนี้เพื่อจะยื่นหนังสือต่อศาลปกครองเพื่อให้เพิกถอนคำสั่งนี้ครับ หลังจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับมีคำสั่งออกมาเมื่อ ยี่สิบห้า เมษายนทำให้กลุ่มผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์นัดรวมตัวกันยื่นหนังสือต่อศาลปกครอง ขอให้ตำรวจเพิกถอนคำสั่งห้ามดังกล่าวในวันที่ ห้า เมษายนก็คือวันนี้โดยจะไปรวมตัวบริเวณหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่ก็ถูกทางตำรวจเตือนนะครับว่าถ้าหากรวมตัวกันอาจจะผิดกฎหมายการชุมนุมในที่สาธารณะขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีอดุลณรงค์ศักดิ์ก็บอกว่า คำสั่งนี้เป็นเพียงการประกาศใช้ในช่วงระยะทดลอง เก้าสิบ วันถ้าหากเดือดร้อนก็สามารถยื่นเรื่องคัดค้านได้แต่ขอให้มาด้วยความสงบตำรวจก็พร้อมจะรับเรื่องแต่ถ้าหากรวมตัวกันมามากอาจจะผิดพระราชบัญญัติการชุมนุมในที่สาธารณะ ส่วนการแก้ปัญหารถจักรยานยนต์ฝ่าฝืนขึ้นสะพานภูมิพลสองอำเภอพระประแดงที่สมุทรปราการคุณสยามสิริมงคลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการก็บอกว่านอกจากจะขับขี่ขึ้นสะพานจะผิดกฎหมายแล้วรถจักรยานยนต์ก็สุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายแก่ผู้ขับขี่ด้วยนะครับเพราะว่าบนสะพานนั้นกระแสลมแรงมากแล้วทางขึ้นก็ลาดชันมีรถขนาดใหญ่ที่ใช้ความเร็วอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นหนทางเดียวคุณรวิฌาคุณผู้ชมครับที่จะปลอดภัยต่อผู้ขับขี่ก็คือ
ค่ะ อืม
เลี่ยงไปใช้เรือขนานยนต์ข้ามฟากอันนี้น่าจะปลอดภัยเป็นความคิดเห็นของท่านผู้ว่าสมุทรปราการนะครับ
เออ แต่อันนี้ก็ยอมรับนะคะว่าถ้าเกิดว่าใครที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ก็คงจะมองว่าโอ้โหมันลำบากเหลือเกินนะคะที่ต้องเข็นรถจักรยานยนต์ข้ามเรือข้ามฟากแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยนะคะก็เป็นมาตรการสำหรับผู้ใช้รถจักรยานยนต์มีการร้องขอให้เพิ่มจำนวนเรือด้วยค่ะคุณมนัสบอกว่าอยากจะให้ขยายเวลารับส่งนะคะจากเดิมรับส่ง หกนาฬิกาถึงหนึ่งทุ่มอยากจะเพิ่มเวลาขยายออกไปเป็นตีห้าถึงสามทุ่มนะคะเพราะว่าก็เดือดร้อนกันใหญ่เลยนะคะในตอนนี้ขอความร่วมมือผู้ประกอบการอยู่นะคะอยากจะให้เพิ่มเวลาค่ะ
ใช่แต่เช้านี้แน่ๆล่ะนะฮะเลนซ้ายสุด
อืม อืม ค่ะ
นะฮะทุกช่อง
ก็อาจจะทำให้รถติดได้นะคะ
นะครับ ใช่ครับ